แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เจอกัน สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ คลิปนี้เราจะมาเปิดผลสำรวจจากนิด้าโพลนะคะ กับ สิบ นโยบายพรรคเพื่อไทยทำได้หรือไม่ พบตัวอย่าง หกสิบแปดจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ เชื่อนโยบายพักหนี้เกษตรทำได้ รองมาก็จะเป็นนโยบายกระเป๋าเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ส่วนค่าแรงขั้นต่ำ หกร้อย บาทต่อวัน สี่สิบเอ็ดจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ ไม่เชื่อว่าจะทำได้นะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียด กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ ศูนย์สำรวจความคิดเห็นนิด้าโพลนะคะ สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้า เปิดเผยผลสำรวจของประชาชนเรื่องนโยบายพรรคเพื่อไทยทำได้หรือไม่ ทำการสำรวจระหว่างวันที่ สามสิบ สิงหาคมถึงวันที่ หนึ่ง กันยายนที่ผ่านมาจากประชาชนที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป กระจายทุกภูมิภาคระดับการศึกษาอาชีพและรายได้ทั่วประเทศ รวมทั้งสิ้นนะคะจำนวน หนึ่งพันสามร้อยสิบ หน่วย ตัวอย่างเกี่ยวกับนโยบายของพรรคเพื่อไทยนะคะ จากการสำรวจเมื่อถามประชาชนเกี่ยวกับนโยบายของพรรคเพื่อไทย ที่ประชาชนอยากได้พบว่า หนึ่ง พักหนี้เกษตรกร สาม ปีทั้งต้นทั้งดอกทันทีตัวอย่างร้อยละยี่สิบห้าระบุว่า อยากได้ รองลงมาร้อยละ เจ็ดจุดสามสาม ระบุว่าไม่อยากได้ ร้อยละ สี่จุดแปดเก้า ระบุว่าเฉยๆ และร้อยละ ศูนย์จุดห้าสาม ระบุว่าไม่ตอบ สอง ทุกครอบครัวมีรายได้ไม่น้อยกว่า สองหมื่น บาทต่อเดือน ตัวอย่างร้อยละ สิบแปด ระบุว่าอยากได้ รองลงมานะคะ ร้อยละ เจ็ดจุดเก้าสี่ ระบุว่าไม่อยากได้ร้อยละ ห้าจุดสี่สอง ระบุว่าเฉยๆ และร้อยละ ศูนย์จุดสี่หก ระบุว่าไม่ตอบ สาม กระเป๋าเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทสำหรับผู้ที่มีอายุ สิบหก ปีขึ้นไป ตัวอย่างร้อยละ สามสิบหก ระบุว่าอยากได้ รองลงมาจะเป็นร้อยละ สิบเอ็ดจุดเก้าหนึ่ง ระบุว่าไม่อยากได้ ร้อยละ สี่จุดหกห้า ระบุว่าเฉยๆ และร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์แปด ระบุว่าไม่ตอบนะคะสี่ เงินเดือนผู้จบปริญญาตรี สองหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ตัวอย่างร้อยละ แปดสิบจุดศูนย์แปด ระบุว่าอยากได้ รองลงมานะคะ ร้อยละ สิบสองจุดหกเจ็ด ระบุว่าไม่อยากได้ ร้อยละ หกจุดเจ็ดเก้า ระบุว่าเฉยๆ และร้อยละ ศูนย์จุดสี่หก ระบุว่าไม่ตอบ ห้า จัดทำรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน ตัวอย่างร้อยละ เจ็ดสิบ ระบุว่าอยากได้ รองลงมาร้อยละ สิบจุดหกหนึ่ง ระบุว่าไม่อยากได้ร้อยละ แปดจุดแปดหก ระบุว่าเฉยๆ และร้อยละ หนึ่งจุดแปดสาม ระบุว่าไม่ตอบนะคะ หก กรุงเทพมหานครทั้ง ห้าสิบ เขตมีโรงพยาบาลประจำเขต ตัวอย่างร้อยละ เจ็ดสิบแปดจุดหนึ่งเจ็ด ระบุว่าอยากได้ รองลงมาร้อยละ สิบจุดเจ็ดหก ระบุว่าไม่อยากได้ ร้อยละ สิบจุดสี่หก ระบุว่าเฉยๆ และร้อยละ ศูนย์จุดหกหนึ่ง ระบุว่าไม่ตอบนะคะเจ็ด ค่าแรงขั้นต่ำ หกร้อย บาทต่อวัน ภายในปี สองพันห้า ร้อยเจ็ดสิบ ตัวอย่างร้อยละ เจ็ดสิบแปดจุดศูนย์เก้า ระบุว่าอยากได้นะคะ รองลงมาร้อยละ สิบสามจุดห้าหนึ่ง ระบุว่าไม่อยากได้ ร้อยละ แปดจุดศูนย์เก้า ระบุว่าเฉยๆ และร้อยละ ศูนย์จุดสามหนึ่ง ระบุว่าไม่ตอบ แปด จัดการเลือกตั้งผู้ว่าราชการในจังหวัดนำร่องนะคะ ตัวอย่างร้อยละ ห้าสิบเอ็ด ระบุว่าอยากได้ รองลงมาร้อยละ สิบหกจุดแปดเจ็ด ระบุว่าไม่อยากได้ ร้อยละ แปดจุดสี่เจ็ด ระบุว่าเฉยๆ และร้อยละ หนึ่งจุดหนึ่งห้า ระบุว่าไม่ตอบนะคะ เก้า รถไฟฟ้ากรุงเทพมหานคร ยี่สิบ บาทตลอดสาย ตัวอย่างร้อยละ เก้าสิบ ระบุว่าอยากได้ รองลงมาร้อยละ สิบสามจุดเก้าเจ็ด ระบุว่าเฉยๆ ร้อยละ สิบเอ็ดจุดสามเจ็ด ระบุว่าไม่อยากได้ และร้อยละ หนึ่งจุดเจ็ดหก ระบุว่าไม่ตอบ สิบ แก้ไขกฎหมายเพื่อยกเลิกการเกณฑ์ทหารนะคะ ตัวอย่างร้อยละ สามสิบสอง ระบุว่าอยากได้ รองลงมาร้อยละ สามสิบสี่จุดหกหก ระบุว่าไม่อยากได้ ร้อยละ หกจุดห้าหก ระบุว่าเฉยๆ และร้อยละ ศูนย์จุดสี่หก ระบุว่าไม่ตอบนะคะ ท้ายที่สุดแล้วเมื่อถามประชาชนเกี่ยวกับนโยบายของรัฐบาล พรรคเพื่อไทยก็สามารถทำได้สำเร็จนะคะ พบว่า หนึ่ง พักหนี้เกษตรกร สาม ปี ทั้งต้นทั้งดอกทันที ร้อยละ หกสิบแปดจุดสามสอง ระบุว่าเชื่อว่าทำได้ รองลงมาร้อยละ สิบแปดจุดหกสาม ระบุว่าไม่เชื่อว่าทำได้ ร้อยละ สิบสองจุดเจ็ดห้า ระบุว่าไม่แน่ใจว่าจะทำได้หรือไม่ และร้อยละ ศูนย์จุดสามศูนย์ ระบุว่าไม่ตอบ สอง กระเป๋าเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท สำหรับผู้ที่มีอายุ สิบหก ปีขึ้นไปนะคะ ร้อยละ แปดสิบสอง ระบุว่าเชื่อว่าทำได้ รองลงมาร้อยละ ยี่สิบเก้าจุดศูนย์หนึ่ง ระบุว่าไม่เชื่อว่าทำได้ ร้อยละ สิบหกจุดแปดเจ็ด ระบุว่าไม่แน่ใจว่าจะทำได้หรือไม่ และร้อยละ ศูนย์จุดสามศูนย์ ระบุว่าไม่ตอบ สาม การจัดการเลือกตั้งผู้ว่าราชการในจังหวัดนำร่องนะคะ ร้อยละ ร้อยละ เก้าสิบแปด ระบุว่าเชื่อว่าทำได้ รองลงมาร้อยละ ยี่สิบเจ็ดจุดแปดหก ระบุว่าไม่เชื่อว่าจะทำได้ ร้อยละ สิบหกจุดหนึ่งแปด ระบุว่าไม่แน่ใจว่าจะทำได้หรือไม่ และร้อยละ สองจุดเก้าแปด ระบุว่าไม่ตอบนะคะ สี่ กรุงเทพมหานครทั้ง ห้าสิบ เขต มีโรงพยาบาลประจำเขต ร้อยละ สิบห้า ระบุว่าเชื่อว่าทำได้ รองลงมาร้อยละ ยี่สิบแปดจุดหกสาม ระบุว่าไม่เชื่อว่าจะทำได้นะคะ ร้อยละ สิบเจ็ดจุดแปดหก ระบุว่าไม่แน่ใจว่าจะทำได้หรือไม่ และร้อยละ สามจุดสามหก ระบุว่าไม่ตอบนะคะ ห้า รถไฟฟ้ากรุงเทพมหานคร ยี่สิบ บาทตลอดสาย ร้อยละ สี่สิบแปดจุดศูนย์เก้า ระบุว่าทำได้ รองลงมาร้อยละ สามสิบจุดหนึ่งห้า ระบุว่าไม่เชื่อว่าจะทำได้ ร้อยละ สิบแปดจุดเจ็ดแปด ระบุว่าไม่แน่ใจว่าจะทำได้หรือไม่ และร้อยละ สองจุดเก้าแปด ระบุว่าไม่ตอบนะคะ หก ทุกครอบครัวมีรายได้ไม่น้อยกว่า สองหมื่น บาทต่อเดือน ร้อยละ สามสิบเอ็ด ระบุว่าเชื่อว่าทำได้ และไม่เชื่อว่าทำได้ในสัดส่วนที่เท่ากันนะคะ รองลงมาร้อยละ สิบเก้า จุดศูนย์แปด ระบุว่าไม่แน่ใจว่าจะทำได้หรือไม่ และร้อยละ ศูนย์จุดสามศูนย์ ระบุว่าไม่ตอบ เจ็ด แก้ไขกฎหมายเพื่อยกเลิกการเกณฑ์ทหาร ร้อยละ เจ็ดสิบสี่ ระบุว่าไม่เชื่อว่าทำได้ รองลงมาร้อยละ สามสิบเก้าจุดหกเก้า ระบุว่าเชื่อว่าทำได้ ร้อยละ สิบห้าจุดเจ็ดสาม ระบุว่าไม่แน่ใจว่าจะทำได้หรือไม่ และร้อยละ ศูนย์จุดแปดสี่ ระบุว่าไม่ตอบนะคะ แปด จัดทำรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน ร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่ง ระบุว่าเชื่อว่าทำได้ รองลงมาร้อยละ สามสิบห้าจุดเจ็ดสอง ระบุว่าไม่เชื่อว่าจะทำได้ ร้อยละ ยี่สิบสามจุดห้าหนึ่ง ระบุว่าไม่แน่ใจว่าจะทำได้หรือไม่ และร้อยละ หนึ่งจุดเจ็ดหก ระบุว่าไม่ตอบนะคะ เก้า ค่าแรงขั้นต่ำ หกร้อย บาทต่อวันภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ตัวอย่างร้อยละ สี่สิบเอ็ดจุดเก้าแปด ระบุไม่เชื่อว่าทำได้ รองลงมาร้อยละ สามสิบเจ็ดจุดหนึ่งแปด ระบุว่าเชื่อว่าทำได้นะคะ ร้อยละ ยี่สิบจุดสี่หก ระบุว่าไม่แน่ใจว่าจะทำได้หรือไม่ และร้อยละ ศูนย์จุดสามแปด ระบุว่าไม่ตอบ และ สิบ เงินเดือนผู้จบปริญญาตรี สองหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนนะคะ ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ร้อยละ สี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งสี่ ระบุว่าไม่เชื่อว่าจะทำได้ รองลงมาร้อยละ สามสิบหกจุดหกสี่ ระบุว่าเชื่อว่าทำได้ ร้อยละ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดหก ระบุว่าไม่แน่ใจว่าจะทำได้หรือไม่ และร้อยละ ศูนย์จุดสี่หก ระบุว่าไม่ตอบนะคะ นี่คือนิดาโพลเผยผลสำรวจ สิบ นโยบายพรรคเพื่อไทยนะคะ ทำได้หรือไม่ รายละเอียดทั้งหมดมีอยู่ในคลิปนี้นะคะ